สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีนะครับ ครับ มีเวลาให้พวกเราอีกครึ่งชั่วโมงนะครับพวกเรามาช้าไปนิดนึงนะครับ
ครับ
ครับ ก็เลย เป็น พวกเราลองดูรอบๆนะครับ ก็คือ จ่าทวีนะครับ ก็คือ จะเก็บของทุกๆอย่างนะครับ สะสมมาไว้นะครับ แล้วก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
นี่ครับ
ของพื้นบ้านทุกอย่างนะครับ
ทั่วๆไปก็เป็นประวัติเกี่ยวกับจังหวัดพิษณุโลกนี่ครับ
ครับ
นี่ครับก็เป็นภาพถ่ายในสมัยโบราณครับตามสถานที่ต่างๆนะครับ บุคคลสำคัญในอดีตครับ
อืม
นี่คือการแต่งกายของชาวพิษณุโลกในสมัยโบราณนะครับ นี่ครับ
อืมโบราณจริงๆนะครับ
โบราณมากครับ
ชอบพื้นมากครับ พื้นลงไม้ลื่นมาก
พื้นที่นี่ลื่นมากครับพวกเราเดินนี่แบบ
ลื่นมากนะครับ
อิดอาร์ตอิดอาร์ต
ต้องระวังนะต้องระวัง
ครับ
อืม
นี่ก็เราอยู่ข้างบนชั้น2นะครับ
ครับ
มีรูป เยอะแยะครับ
ครับ
มาดูอีกห้องหนึ่งครับ
เป็นหีบโบราณนะครับนี่ห้องนี้เป็นหีบโบราณนะครับ
แหม ที่
ดูครับ
พิมพ์ดีดนะครับจากโบราณ
เขาปิดไม่ไปช่วยกันเลยนะทีนี้ช่วยกันเลยนะแหม
นี่เครื่องเป็นดีดครับ
หีบเพลงโบราณนะครับ
แหม
โบราณจริงๆนะครับเตารีดโบราณก็ยังมีนะครับใช้ถ่าน
ที่
นี่ครับ
เขาปิดคนเดียวนะตรงนั้นนะแหมทีนี้ช่วยกันเลยนะ
มาดูรูปครับรูป
อย่าเถียงอย่าเถียงตรงนั้นมันหนักนะ
นี่ก็เป็นหีบเพลงครับ
หีบเพลงโบราณนะครับ มีป้ายว่ากรุณาอย่าจับนะครับเดี๋ยวเกิดความเสียหายนะครับ ครับ นี่คือเจ้าหน้าที่นะครับ ที่รับผิดชอบ
ครับ
ที่นี่นะครับ ดูครับโบราณนะครับ กลางคืนมานี่เราไม่กล้ามานะครับ กลัว
น่ากลัวครับ
ครับ แต่ถ้า
เราลงมาดูชั้นล่างกันดีกว่าครับ
ครับ
มียาม
อ๋อมียามครับ
มียามอยู่
อ๋อมียามด้วยนะครับ
ครับ พี่ก็บอกว่ามียามครับไม่ต้องกลัวครับ
ใช่ของในนี้ครับ
อันนี้อะไรครับ
มีคุณค่านะครับรูปนี้ครับ
รูปถ่ายสักที่หนึ่งครับ
ประเพณีปักธงชัย
ของนครไทย
ไปครับ
เขาทำเพื่ออะไรนะครับ ต้องมา ศึกษากันอีกทีนะครับ
ไปครับ
วันนี้ไม่มีเวลาอ่านนะครับ
เสียดายครับ
หาเวลาใน Google อ่านเอานะครับ
ไม่มาแต่เช้า
นึกว่ามาแต่เช้า
เช้าเปิด ตั้งแต่ 8:30
คนที่นี่คนมาเยี่ยมชมเยอะไหมครับแต่ละวัน
อ๋อมา เยอะค่ะแต่ละวันก็ประมาณ50-60คนถ้าจะมีนักศึกษามาถ้ามีนักศึกษาก็
อ๋อ
มาเป็นร้อยค่ะ
ครับ
เพราะที่นี่ก็เปรียบเสมือนการรวบรวมรากเหง้าของชาวจังหวัดพิษณุโลกรวมทั้ง วิถีชีวิตคนภาคเหนือตอนล่างนะครับ
อันนี้ก็ถ่ายครับไปครับ
ไปครับเราไปดู
ค่ะหลังนู้นจะเยอะกว่าเป็นเครื่องใช้ไม้สอยอะค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ ครับขอบคุณครับ
ไปครับ
ปิดก่อน
เราก็ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะครับ ปิดก่อนครับ
พอไปก่อนครับ